โดน อ๋อเก็บแล้ว น่าจะใช่พี่ช่องนั้น โอ้ยโอ้โหท่าไม่กันยากจังวะ โอ้โห เออ เออแล้วโดนโอ้โหย เออกู ครับ โอ้ แอะ แตก ที่ผมบอกอยู่ มันก็ปกตินะถ้าที่ฟัง ปกติแค่ไลฟ์มันเนี่ยเขาเรียกไง ไลฟ์มัน อ่าใช่แค่เฟรมภาพมันไม่ลื่น แป๊บนึง วันวัน วันออนวันอยู่ โอ้ยเขากดผิดท่า เออแอดมินดึงอยู่ โอ้ย ดึงนะ โอ้ย โดนด้วย เฮ้ยโอ้เฮ้ยเคาน์เตอร์ไม่ทัน เรียบร้อย โดนสวน เรียบร้อยครับ ไหนพี่ เดี๋ยวเขาไปดู แอดมินพี่ตายแล้วพี่ไม่น่าพูดเลย แอดมินตาย แย่แย่ ลืม อืม กระตุกอยู่นิดหน่อย ก็เน็ตไม่แรงก็ทำได้แค่นี้แต่ก็ดีขึ้นหน่อย กี้ไม่ก็ไอ้ที่พี่ไม่ปรับ bitrate ไม่ยังหนักอ่ะ เอออันนี้ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลย ไม่พี่แบกดันด้วยอันนี้ไม่คนเลย เวล5ต่างกับเวล5 อื้อหือ ข้าวไข่ผมอ่ะ มันมีโค้ดมาใหม่ไหม ไม่นึกว่าจะใจดี นึกว่าจะใจดีว่ะ ใจดี นี่แหละ ไม่ได้ดูแล้ว ไม่ได้ดูแล้วอะไรเงี้ย คือ คุณพี่นะ จะให้ผมเปิดอีกรอบนึงว่างั้น พี่แอดมินพี่จะชื่อเท่มากเลยนะเป็นแบบไงนะ แอดมินพี่จะชื่อเท่ที่สุดในไลน์ละ มันเปลี่ยนไม่ได้ เมลไม่ได้อยู่ในเครื่องนี้ ของอยู่ชื่ออย่างตึงอ่ะตึงไหม ตึงไหมตึงไม่ลงเลยอ่ะ จะถามผมพี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอนิเมะ Anime Crusaders ใช่ไหม ชื่ออนิเมะ กูเขียนไงวะ BOO BRU อ๋อ กูไซ Anime Crusaders โอ้ย reroll 15 ครั้งเลยเหรอวะ โอ้ยมันไม่กระตุกกูกระตุก เออรับนะ แต่ว่าที่แต่โค้ดอยู่ตรงไหน ไม่ได้เล่นนาน เอ๊ะที่แต่โค้ดมันอยู่ตรงไหนอะ ตอนนี้ไงเจอแล้วเจอแล้ว ต้องเวล10ขึ้นไป เอพี อะไรเบ๊ ต้อง แอดไม่บอกอะแอดแอดมินสายโมดอะสายโมดเลยนะ คุยรีไม่ได้พี่ แต่ไม่ได้ผมยังไม่เวล10บังคับเล่นในเวล10เปิดปิดปิดอยู่ ปิดแอคเวลบน เระบบเทส ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ขึ้นได้ไง เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่นะ ไม่ได้ดูได้ละ เป็นคิติโนะยาบะแล้วพี่ เจอแน่เลยคิดโนะยาบะ แบบอะไรก็ไม่รู้ ดีคุณมารีนะครับ ดีใจ ผมเห็นแบบหนึ่งมันค่อนข้างจะน่าสนใจ เออคิโนะยาบะ เป็นสเลเยอร์ พี่ถ้าผมทำงี้จะเป็นไงวะสเลเยอร์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตีกูเลย เฮ้ยมันตี แตกก็แตก แกลง ไป สวัสดีครับ ปัด ปัด เดี๋ยว เดี๋ยว นิดหน่อยพี่ เราจะพูดเร็วกันทำไมวะพี่ ใช่ไหมในสตรีม แล้วก็มันจะมี คือ เฮ้ยมาตรงไม่ตายสักทีวะไอ้นี่เป็นอมตะ ต่อยมาจะฮะต่อยมาจะ3 นาที ไอ้ดูอยู่ดูอยู่ ไม่ตายสักทีอะถึงอะไรแล้วที่ผมต่อยมันนานแล้วมากเลยนะ ต่อยไอ้นี้ก่อน ตีเอาตาย เราจะไอ้นี้ตายเป็นไทยซ้ำ เสีย อาชีพ เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นแล้วก็ออก ติดตั้ง สงสัย มี ไหนไปไหนลง อ๋อมาสู้กามบูนานะ เอาละ แม่งแปลงร่าง โอ้กระโดดลง มันเรียกจริงใครชวน ไปละ มาโยอีเตียงใครก็ไปโยอีเตียงใครคนเดียวได้ไอ้หนุ่ม ลูก เออ แล้วพูดแจ้ง ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเล่นโกโจ หนุ่มโกโจไปไหนวะ ไม่นะพี่ ไม่เอาโดนมา โดน โดน คอมโบมันง่ายจังวะไอ้ เออไม่เหมาะกับตัวนี้ว่ะเปลี่ยนตัว เล่นเล่นดีกว่า เรียก เราเปิดราชาคำสาปไปก่อน รอดู นี่เป็น ไม่มีวิธีแก้มัน โดนอีก ท่านี้แล้วเกลียดเฮ้ยเอาโดนเลย อ๋อ ไปแล้วคนเดินหลังเย้ย กว่าเรื่องไหนอะพี่ ดีกว่าเรื่องไหมบ้าง มันเกี่ยวเราไม่มีฐานแฟนคลับพี่เราไม่มีฐานแฟนคลับ เราก็ต้องสร้างขึ้นมาก่อน ไอโชสปีด ไม่ชื่อในเกมมันชื่อไอโชสปีด เดี๋ยวไม่จบ มาร์ค อะไรอะมาร์ค เออมาร์ค ชื่อเฮเซล มัน เออ ได้ ได้ผมชวนพี่เล่นมาโลแล้ววันนี้ ไปอะไร มึงอะไรของมึง อะ ดู ลุกขึ้นมาขึ้นดิ เออไป ไม่เลยไม่ครับ อ่า เอ้ย มันดีเลยอะแบบ แสดงให้เห็นพลัง ที่ ในไลฟ์มันปรับเวลาไม่ได้ อยู่ก็ No Mercy อ้าวไอ้นั่นหายไปเลย เฮ้ยไปไหนลูก มานี่ กระทืบ ไป